สวายมาแล้วสวาย <laughs> สังขวาสจ้ะกินคามือเลยตัวนี้ สวัสดีจ้าอยู่กับช่อง ญาญา Fishing Channel น้องลูกแก้ว <laughs> นี่วันนี้ใช้ขนมปังน้องลูกแก้วนะเนี่ยเหยื่อยังไม่ละลายเลยโยนไปกินคามือเลยตัวนี้หมานๆจ้าเก็บสิคะลูกแก้วปลาใช่ไหมลูกปลาวันนี้เราอยู่เขื่อนป่าสักนะนู่นทางนู้นเกาะเล็กนะเราตกตรงเกาะเล็กนะวันนี้มันหมานจ้าโยนเบ็ดได้3คันละนี่เดี๋ยวเราจะใช้นี่จ้าลำอ่อนแล้วก็ขนมปังปังปังน้องลูกแก้วจ้ามาผสมตกปลากันเลยจ้าโอ้ยกูยังมาเข้ากิ่งไม้ตรงนี้เนาะ
มันลอยเนาะ
อยากเข้ากิ่งไม้อีกกำมังตัวน้อยมาแล้วจ้าวันนี้มาหาปลาฝากน้องแมวกันใช่ไหมคะน้องลูกแก้วเรามาหาปลากระมังฝากแมวก่อนไม่ได้ตกปลากระมังนานแล้วปลาหมอตะกัดร่วงร่วงร่วง
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เพิ่งเห็นโอ้ปลาหมอตะกับเขื่อนป่าสักเดี๋ยวหยุดหยุดโอ้ตัวใหญ่มากแม่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกมันหมาแล้วจ้ะโอ้ยไม่จับไม่ได้ค่ะมันแต่ไอ้นั่นลูกตามมือเก็บก็ลูก
ขายไป
เหยื่อขนมปังน้องลูกแก้วนะจ๊ะเนี่ยมันหมานปังปังน้องลูกแก้วจ้ะผสมลำตกได้เลยมันหมานจ้ะเซียนปลากระมังมาแล้วเหลือเบ็ด3 คันนะยังโยนไม่ครบ เม็ดโฟมนะ ปลาปลา
โอ้ครับ
ลูกแก้วว่าตกปลาไหนตกปลายังไง
แม่ลูกแข่งกันครับ
นี่ไง นี่ไงนี่ชัดจัง
เอาลูกแก้วตะวิดปลาดิ
นี่ไงชัดจังเลยโอ้วัดปลาแล้วโอ้หมุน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  ไอตัวใหญ่ไหมคะ รอรอรอ รอ ปลากินเบ็ดปลากินเบ็ด เอาสิปลากินเบ็ดแล้วนะคะเร็วโอ้ปลากินเบ็ดดึง ดึงปลาเลยเอา ไอ้กี่ฝุ่นลูก เลิกเล่นเลิกเล่น
ไหนดูไหนดู
รอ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 
เอา
ย้อนแสง
โอ้โห ใหญ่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  เอา ได้ยังได้ยัง ได้ยัง โอ้โห โอ้โห ได้ยังได้ยัง อีกทีนึง เอาละปลากินแล้วปลากินแล้วแกปลากินแล้วเร็วเร็วเร็ว
ปลากินแล้วลูก
วิดเลยวิดเลยโอ้โห มาแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาแข่งกับคุณแม่แล้วครับ แข่งคุณแม่แล้วครับโอ้ได้ตัวใหญ่ยัง
ถอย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 ลูก
ตัวใหญ่ยังโอ้โห ดูมันนั่งนะครับ
แม่จะไปเหยียบหัวเธออะไรตอนแม่จับ
เอากินแล้วกินแล้ววิดเลยวิดเลย
ตกปลา
วิดเลยครับ วิดเลยโอ้โหหมุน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  โอ้ยนี่
เป็นลีลา
ไหนไหนตัวใหญ่นะพ่อดูดิ ไหนอะ ไหน เฮ้ยโอ้โห
พระอาทิตย์ตกดินแล้วจ้าบรรยากาศยามเย็น นี่เรามาถึงบ้านกันแล้วนะจ๊ะ ผลงานของเราประมาณ 3 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงก็บ่าย 2 โมงกว่าละ 6 โมงเย็นก็เก็บเบ็ดกลับบ้าน ใช่ไหมคะน้องลูกแก้ว โอ้ นี่เราก็ได้ปลาหมอตะกับ นี่ โอ้ ใช้ใหญ่กว่าฝ่ามือเลย ว้าย จิ้มตาปลา นี่ แล้วก็ โอ้ย <laughs> แล้วก็มีสังขวาสด้วย วันนี้ปลาเข้าห่างๆ ได้กระทิงน้อยมาตัวหนึ่ง มีปลาพอได้ฝากน้องแมวอยู่จ้า แล้วก็มีสังขวาสตัว <laughs> ลูกแก้วดีใจ อันนี้ปลาอะไรคะ ปลา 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 ปลา
จับ
โอ้ย หนูไม่จับหรอกลูก <laughs> อยากจับปลา ไม่จับค่ะ เหม็นมือ เหม็นมือ